สวัสดีพี่น้องที่รัก เป็นเวลาหลายวันที่พวกเราไม่ได้มาสังสรรค์กับพวกเธอ แต่พวกเรามาร่วมกิจกรรมเสวนาในทุกครั้ง พวกเราดีใจและยินดีกับความก้าวหน้าของพวกเธอเป็นอย่างยิ่ง กิจกรรมที่ได้จัดมาเพื่อชำระเคลียร์คลีนจักระทั้งเจ็ดล้างพลังงานกรรม พลังงานลบ เปิดจิตวิญญาณ รับพลังงานชีวิต เกิดการตระหนักรู้ซึ่งเป็นหนทางพาเธอกลับบ้าน พวกเธอต้องมีความมุ่งมั่น ตั้งใจ เชื่อใจ วางใจในภารกิจที่ได้ทำ เพื่อยกระดับการสั่นสะเทือน ยกระดับพลังมวลรวมให้โลกแม่ไกอาสู่การคืนค่า เป็นโลกแม่เทอร่าอย่างสมบูรณ์ ภารกิจของพวกเราทีมฟ้าสหพันธ์สภากาแล็กติก มีเป้าหมายที่ชัดเจน พวกเราได้ลงมือทำภารกิจ บนโลกแม่ไกอา เป็นความตั้งใจของพระบิดา พระมารดา พระแม่ไกอา และภาคพื้นดินเป็นตรีเอกานุภาพหนึ่งเดียวกัน ขอพวกเธออย่ากังวลต่อสิ่งใด ทุกอย่างเราได้วางแผนไว้ล่วงหน้าอย่างชัดเจน และได้ดำเนินการอย่างเปิดเผย และบางอย่างไม่สามารถเปิดเผยได้ ซึ่งจะทำให้ฝ่ายมารเข้ามาแทรกแซงในภารกิจของพวกเราได้ ขอพวกเธอจงวางใจเข้าหาความสงบจากภายใน ความเงียบคือพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ สามารถกำหนดโลกภายนอกได้อย่างชัดเจน เพียงอย่าสงสัยหรือลังเล จงรักษาคลื่นพลังงานภายใน ความสงบ ความเบิกบาน ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ เกิดจากความเงียบ ความสงบภายใน สร้างโลกทั้งใบ เป็นโลกยุคทองใหม่ ให้สิวิไลในพริบตา ปัจจุบันขณะ พลังงานทุกอย่างได้ไหลมาอย่างถาโถม เพื่อยกระดับคลื่นการสั่นสะเทือนให้สูง พวกเธอต้องเร่งรีบ กลับมานำอิสรภาพเข้าหาความศักดิ์สิทธิ์ภายใน ด้วยพลังแสงแห่งความรักความเมตตา เป็นกุญแจไขประตูนำพากลับบ้านเดิมแท้ สู่อิสรภาพแห่งความเป็นจริง จงเดินหน้า อย่าถอยหลัง ทิ้งทุกอย่างที่แบกไว้ มุ่งหน้าด้วยใจที่ทรงพลัง อย่าห่วงหน้าพะวงหลัง เพราะทุกอย่างคือมายา จงเข้าหาความสงบและอิสรภาพ จักรวาลภายในที่กว้างใหญ่ ไร้พรมแดน อยู่ณกลางใจจักระสี่ที่สงบ เบิกบาน สุขเกษม เปรมปรีและพร สัจจะอันเป็นนิรันดร์ พวกเราขอเป็นกำลังหนุนเสริม ด้วยความรัก ความจริงใจ ขอเพียงเชื่อใจ วางใจ ขอบคุณ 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 ขอบคุณค่ะ